สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องปองป่ายสุภสุคน พี่น้องอาจสิแปลกใจว่าพวกเขามาอย่างเนาะคุณโนดเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> พวกเขามาหลายคันรถเสียเหลือเกินมื้อนี้มาขุดเอียงก็เฮินขุดจิปอม
จิโปมจิโปม
อ้าวอีนี่ <laughs> เบิ่งสุด เบิ่งอันสุดอันคุสลีสาวมาล่ำรถใส่ส่งแดงเด้อจ้า <laughs> โอ้ยพี่น้องอยากให้เห็นเด้อ <laughs> สาดของหลังมัน
นั่นหมวกหรืออิหยังเดี๋ยวนี้
มันสาดกล้องหลังบ่ได้พี่น้อง โอ้เขาเจ้ามาขุดแล้วว่าซั่นได้ยินหมู่ว่า
โอ้ยมันสิมีบ่ล่ะ
แต่ว่าก็สิมาขุดน้ำกลนเขาเจ้าคือเก่า อันงวดเมื่อกี้เอาคุณมาถือเอาเสียม
โอ้ย
<laughs> โอ้คุณเสรีสิถือเอากังหุมป้าดพี่น้องเบิ่งท่าหมู่อันคุณเสรีขุด
พ่อเลยคันพ่อไปหัวมัน
<laughs> ขุดยีปอมในหัวมันนะ <laughs> เอาอันนักศึกษามื้อนี้เขาเป็นนักศึกษาคาดงเขามาหากิน
นักศึกษาผู้ตรง
กังห่มบ่พี่น้อง มันแดดเนาะคุณสลีกับย่านดำคิมก็บ่ได้ท่าเด้อมาแบบหน้าสด เอาเอาเอาซ้อมซ้อมใส่ดูนี่ขวยมันพี่น้องอยากเบิ่งเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยพุ่นนะพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่ง
เอาไปเอาลูก
มันก็คู่เป้พุ่นพุ่นเบิ่งคู่โนดดูถือเสียมซื่อๆพี่น้องบ่มีประโยชน์ดอก
โอ้โหหมดแดง
<laughs> เอาแดดมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยคือหวานแท้ เฮ้ยมันสิได้เดียว
คุณสลีมากางห่มให้หมู่มันจังบ่แดด
มันสิหอดสุดทางอยู่บ่ล่ะนี่
สุดแก่ทรงแดงพุ่นเด้อทรงแดงพุ่นเด้อ
เป็นตั้งนี่แล้วหมูฟาน
หกคักเด้อพี่น้อง
เพราะว่าอันคูบอันเอาอัน ตะกะแตนได้หลายตัว
ได้แล้วว่าสั่นตัวหนึ่งใส่ใส่ใส่เอาขี้โป้มาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
จอยบ่
พี่น้องอยากเห็นขี้โป่มใส่ใส่ตัวขี้โป้มให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
มึงเป็นควยไง
เห็นบ่ล่ะ เห็นปาดเอามึงไปกลนอยู่ใส่บักกันนี่
คนมาเมื่อเช้านี้
<laughs> กูตกใจเบิด <laughs> คนนั้นนึกว่าคนหลุมเดียวได้สี่ตัวพุ่นเนาะพี่น้องซื้อมื้อนี้เขาขายตัวจักบาทให้ขี้โป่มนี่สองบาทว่าซ่านเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เจาะข้างใน กูเริ่มวินแล้วอยู่
<laughs> หมู
ลงมาตัวทันแน่ยามันทยาอีก
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แหวงเดี๋ยวนี้ นี่เพื่อนฮู้มันสิเนี่ย
เออ
เบิ่งเบิ่งเขาสิโกนขี้โปม
มันเป็นควย เป็นควยที่ถือคนห้ำ บ่แล้วเป็นควยธรรมดานี่แหละ ไม่เปียกนี่คือจังมันบอก
ครูจ่อยสิทธิ์เอียงก่อมุกดาหาร ขุดเข้าไปเรื่อยๆครับ เจอบักอังกูวิ่งก่อนเพื่อนเลยนะครับ
แต่ว่าในป่าหางเงา
เขาบอกว่ามาปลาจะบอก
เออบ่บ่สันเอาขึ้นเลิกแถพี่น้องส่วนสิได้สองบาท
นี่ยันซับหัวมันอยู่นี่
เนาะ ครูจอยเป็นคือเจ้าคือกลแห้งแท้
โอ้ยสัญญาณกับบ่แห้งพ่อมัน
ฮันเดงงงๆเหมือนไอ้ จกเลยจกเลย
ตายตาย
ให้สู้จกให้สู้จกสู้จก อ๋อมึงเอากระคูตีมาใส่ขี้โปม โอ้ยเอาเอาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
เออโอ้ยดีจังดองดองดอง
เป็นหยังเนาะ
เงียบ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 
โอ้ตกใจ
โอ้ย เอาอันเบิ่งแนวใส่ขี้โปมเพิ่นเอากระคูมาว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เบิ่งเบิ่งแนวใส่อันกางเกงขี้โปมเพิ่น สัวขุดแล้วมันสิเหลือมันมันสิบ่เหลือแต่กระคุซะบ่ หากันเด้อควายขี้โปม
ลูกจากขุยมันเด้
ก็บ่เห็นทักหวยมันได้ดูนะ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ
เอาทีนะ โอ้ยมีคนอ่อนซ้อนมึงคนคุณก็ผมเพราะว่า
เอามามาใส่นี่เออ
จักอิหยังเป็นหยังนะครับพี่น้องฝนก็สิตกนะครับเห็นบ่ฝน
ฟ้าแหละเอ็นเอ็นอยู่เนาะคุณนนท์เนาะ
พูดนะ นะครับฝนก็สิตก ออกบ่ออกดอกครับแต่ว่าอัน
กังห่มซื่อๆนี่แหละมันฮ้อน กูสลียันดำ กูสลียันดำ
ตาตกหลุม
เอาดีๆเด้อคุณนนท์
พูดนะพี่น้องเมืองฟ้าแหลเอ็นเอ็นอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปท้ายข่อยก่อน อีสินมึงตัวติ เบิ่งเด้อข่อยขี้โปมคือข่อยขี้เด้ มันข่อยขี้โปม
โปมมีดีเด้ออย่าเป็นควยแนวอื่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว อยู่ซื่อเลย นี่เด้นี่เด้
มึงเบิ่งกูสิหาภูเขาเลยบ่
อัน อันห่วยห่วยอันแสดงว่านี่ควายขี้โปมเหรียญตัวสันนี้กัน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งควายญี่ปุ่นควายญี่ปุ่นครับพี่น้อง
เด้เขาเคยเห็นเรื่องบ้านเท่าไหร่หลาย
โอ้ยเน็ตซ่าครับพี่น้อง
อัน
ข้างหน้านะครับน้องเล่เน็ตซ่านะครับ
จอยมาขุดแม่
มาขุดขี้โปมกับบ่แม่นหยังได้พี่น้องย่านตำรวจจับกระพ้องกันนี่ควายขี้โปม
บ่รู้ว่ามันได้บ่พี่น้องเพราะว่ามันบอกว่าคุณภาพบ่ดี
เอา มา ว่าข่อยมีไง
ขุดแล้ว
เดี๋ยว
ออกเด้อถึกน้ำเสียมเด้อ
ไป ไปเบิ่งไปเบิ่งคู่จอยกันนี่เด็กควายยังสันนี่อ้าย โอ้ย แม่นควายขี้โปมหรือแม่นควายขี้ไก่เดียนกับบ่จัก
กูตั้ง
<laughs> ครูปอบบอกหาควายให้ขุดแนวสั่น นี่ละวิถีชีวิต นักศึกษาขาดงแห่งมกาฬสินธุ์ มาขุดขี้โปมกับว่าแม่นว่าน อีหยังได้พี่น้องเทั้งจอบคนกับพองย่านเขามาจับว่างั้นต่อไป ทางกาฬสินธุ์ทางนามนนี่จับฮอดขุดขี้โปม เขาว่ามันเป็นหลุมว่าสั่น ป๊าดพี่น้องเมืองไห้เพิ่น เป็นแต่รวยคักเนาะป๊าดจากไรนี่ฮึ
พี่น้องขุดที่โฟมครับ
ได้ใส่ใส่
ไปขุดไป
เออได้แล้วพี่น้องโอ้ยมันอยู่ในเห็นบ่บุ พี่น้องป้องปลายข่อยยิบยิบยิบ อย่าเฮ็ดมันหลายมันสิตาย คุณสลิมเมีย โอ้โอ้ ป๊าดพี่น้องตัวใหญ่คักอีดีเด้ โอ้ยนี่ป๊าดติโตติโต
ยัง
เอามาเอามานี่เอามาสิถือให้
ยังสามตรงยังเร็วดอก โอ้พี่น้องนี่หู้หน่อยๆเลยครับ
<laughs> เขาละว่าครูสลีกับครูโนดเป็นบ้าแล้วว่าซั่น
นี่เด้ป๊อบ
โอ้ยยายแว่นจะย่างกายไปไส
เห็นไหม
นี่เอามาขุดดู มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งการสาธิตขุดรูขี้โป่มของยายป๊อปนะครับ เจ้ากระถางออกนะเออเจ้าย่าน ซัวไปตรงกลางอะไรฮะมันสิหาหูไม่เจอ เอาป๊อปเจ้าคือกลยัง
เห็นอยู่ เห็นอยู่
เจ้าคือกลยังสั้น
เห็นหูมันละติ
ฮือ
เบิ่งยับหนี
เห็นหูมันละติ
เห็นแล้วเห็นอยู่ใช่
อืม
<laughs> เอาเกือบกับเฮียพี่น้องโอ้ย <laughs> คู่ป้าทาคู่อ้อมขุดจีปมกูว่าเป็นนั่นขุดปลาไหลเนาะ
เฮียแล้ว
เอา
เจ้าต้องถางหนามมันออกเออ
จะจกเดินวังอันเงี้ยเงาก็เบาเด้อ
เอาหูมันไปทางอย่างตีปอบ
บ่ตู้
<laughs> โอ้ยเขาบริกลจังซี่กลจีปม
เห็นหูมันละติอีหล่ะ
ขวยมันอยู่ซื่อนี่แม่ที่แรกแม่ เขาต้องถางขวยมันออกบ่เห็นซ้ำ
ใจเบิ่ง
<laughs> มันต้องเจอคู่จอย คู่จอยใส่ยิกยิกโอ้ย คุณจีปอมมาเบิ่งหมูเด้อหันเห็นบ่มันต้องทางหนาออกคือบักจอยเนี่ย
เนี่ย
นี่กูฟังของผมเลย
โอ้ย งับงับเอาอันนี้เอาใส่ขวด โอ้ยครูโอ้ยครูเปะเสีย
กูยังไม่ตาย ยังไม่เสีย
ครูเปะ เปิดฝา เปิดฝาให้หาหรือไทยเนี่ย
ขุดจิโปมขุดนี่
โอ้ย บักจอยมันคือบอกขวดน้ำมาจอย
ก็เหม็นแท้เห็นแล้วบ่
ก็เห็น
เอาดีใจได้กี่โปมพี่น้อง
กูแม่นงู
คอยนึกว่าพ่องูใหญ่หาเอ้ย อันคู่เปียค่ะอันงับดีๆนะคะ
ไอ้ฟังไทยซึ้งจ้า ห่างยาว
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไทยเจ้าเรากินอนแต่เจ้าแล้วผู้บ่าวฝั่งไทย
เดี๋ยวกูอยากออกกล้องเดี๋ยว เดี๋ยวกูเปิดฝาบ่ได้เออเออดีดดีด
เปิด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  ดีใจปานได้ผัว
กุดกี่โปมได้ดีใจปานได้ผัวว่าสั่นอันคู่เปียว่า <laughs> ฟ้ากะห้องกะซาม กะสวยกะหยางคนสร้างกันหลาย <laughs> นักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มาขุดจิโปม
ถ้ามันสีถ้ามันอีโฟมันสีเป็นมันมุน
โอ้
ไม่สิพอแล้วแหละ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นักถุง ฮึเก่ากุญแจมาฝาก คู่สลีคักเบิ่งแหน่จักแม่นหยัง วุ่นวายยายอย่างไปต่อ โอ้ ตกใจกองขี้ควายหามึง อืม เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ห้อยเข้าเจ้าขุดแหม มันหลวงมันหลายคักแท้ ผุนเบิ่งคู่โนดอยู่ไกลๆผุนเอออย่าสิมาง่าย ป๊อบเจ้าต้องทางหนามันออกจนกว่าเจ้าสิเห็นหูมัน บ่แม่นหูมันหูจิโปมมึงเนี่ยก้นไปทั่วทีทั่วแดน
เขาคือคนไปทูทีบแล้ว แล้วเขาคือคนไปทูทีบ
เอาเฮียแตกพี่น้อง หัวหลอกกับพี่น้องบ่ กูสลีใส่ส่งแดงนะคะมือนี้ จักหน่อยก็สิได้ร้องเพลงน้องตื่นควายสิตัวมันสิไล่
โอ้ยไม่เห็นแล้ว
นาดี เจอหูแล้วขุดต่อไปโอ้ย โอ้ย เจ้าต้องขุดทางงูมันหันหน้าไปไหม หันดีเออเอ้ยเออนั่นละ วิคักคักคักพี่น้องคักคัก อันจื้อได้ว่าขุดจิปมนี่แต่สามปีอันแต่อันพุ่นละแต่ตอนเป็นเด็กน้อย อย่ากวนแห้งหลายใหญ่มันสิซับตัวมันขาด นั่นได้เจอแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนวิมันสิออกแบบคุบคุบยิบยิบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เบิ่งเนี่ยบ่ต้องเด็ดขามันดอกมันบ่ออกดอก
พวกนั้นใช้ได้ใส่
<laughs> เอาใส่เลยเอาใส่เลย เออ
ได้แล้วพี่น้องตัวหนึง
ได้กะครู
ไปแล้วครับไปแล้วกำลัง
บ่ต้องใส่ในเหยือก
ว่างนะครับตอนนี้
ในเหยือก
เป็นหยังคือไม่ใส่ในเหยือก
ในเหยือกของเขาเจ้า
เอาเป็นหยังจ้านั่นกระแบ่งกันเอา
ไม่เขาเขาเขาจะเอากลับไปฝากพ่อกับแม่เขา
เย่ การละเอามึงเบิ่งดูกะคูมึงนี่มันสิเด่นออกนั่น
บอเด่น เท่าใดเจ้าตัวเลยนะอีซูใดตัวหนึ่งมัน
สองตัว
อ่ะ เดี๋ยวเอาออกก็ได้ ตัวหนึ่ง นี่อ้วนฮักนี่เด้อแมนดีตัวกูฮักนี่
มึงก็อันเจ้าก็หักได้
เออเอามา
ได้
ใครได้นะเอามาให้กูหักเลย
สองตัวของอ้อมนะ
ฮะ
เอออ้อมได้ตัวหนึ่ง
เออ อันนี้เขาเขาจะขุดไปให้พ่อกับแม่เขา มึงเข้าใจไหม อ้วนหาขวยแม่ อีอ้วน
หืม
หาขวย
ตอบลูกค้าอยู่ค่ะลูกค้า เอาใส่หมดเครื่องบินติใส่หมดเฮลิคอปเตอร์ได้บ่อ้าย เจ้าต้องเออเจ้าต้องทางหนามันออก เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย คู่โนดยานฟ้าบอกให้ใส่หมดเครื่องบินว่าซั่น เบิ่งเนี่ย โอ้ยจักแม่นหยังดอกพี่น้องฮือ ซะแม่นอันใส่ข่อยมาขนของคัก ฮือคือผีบ้านี่ล่ะคนเหลียวมาเลยสิว่าอันครูสลีเป็นบ้า เออนั่นล่ะเจ้าต้องมาอยู่ทางนี้เจ้าสิไปอยู่ทางหัวฮู้บ่ได้ กำลังมันเลยพี่น้องเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอหู้อีกแล้ว บุ้ยคือว่าคือว่าพี่น้องคือว่าคู่ปอบเด้อลูกไผ่ทางมุกดาหาร เอา สองบาทก้นจนมือแตกเบิด